อะไรสวัสดีครับน้าหลวง
อืม
สวัสดีครับเร็ว
อืม
สวัสดีครับเร็ว
อืม
ฮะ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
หึ อะไร เอ้ยน้าหลวงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หนึ่ง
น้าหลวง
หนึ่ง
น้องแล้วอันนี้ใคร
ลงมาเหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไหน
หนึ่ง
น้องคนไหนน้องคนไหน
<laughs> แล้วเนี่ย นี่น้าหลวงป่ะ เธอมาดูดิน้องตดเหม็นมากเลยอะ
ตกมิ้นเหรอ
อุ้ย ทำไรเอาหัวไปโขกทำไมหนูเจ็บเปล่า ง่วงแล้วแหละ ง่วงแล้วใช่ไหม
นอนไหมลูก
ไปนอนปะ ไปนอนเนาะ
นอนไหมตูนไป
บายบายแล้วบาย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 แล้ว บายบายแล้ว
<laughs>
ไปจุ๊บน้าหลวงก่อนเร็วไปนอนแล้วเร็ว เร็วไปจุ๊บน้าหลวงแล้วไป
ต้องนอนเลยเหรอ
ไปนอนไปเร็ว พรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่นะ อ่ะปิดปิด
หอมหน่ะล่วงก่อนเร็วหอมหน่ะล่วงก่อนไปนอนแม่ตูน
ไปหอมน้าหลวงไปเร็วไป หอมน้าหลวงไป น้าหลวงหอมหน่อย
นอนนอน
มาเร็วหอมเร็ว
นอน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 อืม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 
อ่ะหอม
ไม่ตู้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 เอ๊ะ
<laughs> เขินเปล่า